สวัสดีครับก็ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Bloodclown นะครับ อยู่ในเกมเราอยู่ในเกม Far Cry นะครับวันนี้ผมรับภารกิจ คือฆ่าโรดิโก้เลคาโตเลคาเต้ นักศิลปินโรคจิตที่เอา คนเป็นๆมาทำเป็นศิลปะนะครับโดยการลาด น่าน่าจะลาด มันไม่บอกว่าลาดอะไรแต่ผม น่าจะลาดไอ้เนี่ยแหละไอ เขาเรียกว่าอะไรอะ
Shit. Special forces.
เอ่อที่ที่เขาใช้ทำรูปปั้นอะ ปูนปะปูนขาวปะ เดี๋ยวปลาสแกนก่อน ไม่เห็นเหรอ ไม่เห็นนี่ไงวะ อยู่ไกลขนาดนั้นเลยเหรอ
Yes. Better watch my step.
โอ้ ลงหมู่บ้านปะเนี่ย เดี๋ยวเรายิงฝั่งนี้ดีกว่า มองเห็นชัดกว่า ใครเห็นนะ
Got here just in time.
เอ่อสาเหตุที่ผมไม่ได้ไลฟ์นี้เพราะว่าผมเล่นช่วงเช้านะครับแล้วพอดี เกิดอยากทำเฟซนี้ขึ้นมาก็เลย รับมาเป็นภารกิจซะเลยก็เลยอัดคลิปไปด้วย เฮ้ยไม่ได้จับคันเบ็ด เอ่อ
Whoa. The Aluas must be watching me. Oh, perdón.
ไม่หาอะไรอ่ะบอกอยู่ในพื้นที่ค้นหา พลเมืองยาเลนแก้วผู้ทรงเกียรติขอร้องให้ขอเสียงต้อนรับให้โอกาสครั้งเดียวของชีวิตโรดิโก้คอร์เต้ศิลปินชื่อดังแห่งยาลา จะเดินทางมาถึงวาเลโอ เดดพินเซ เดดพินซีเป้เพื่อค้นหาผู้มีความสามารถสำหรับโครงการที่ จะมาถึงซึ่งได้รับการอนุมัติจากกระทรวงยุติธรรมและกระทรวงวัฒนธรรมแล้วดังนั้นจึงขอให้ผู้ใหญ่ทั้งชายและหญิงทุกคนรายงานตัวเพื่อตรวจคัดกรอง โปรดทราบว่าจะมีตัวแทน ทหารเล็กน้อยมาพร้อมกับมิสเตอร์เลคอเต้เพื่อความปลอดภัยของตัวเองในระหว่าง การออดิชั่นโปรดทราบว่าเนื่องจากความล่อแหลม ของโครงการและชื่อเสียงที่กำลังเติบโตของมิเลคอเต้ จึงไม่อนุญาตให้ชาวยาลันแท้ เอ้ยชาวยารันเข้าหรือออกจากบาริโอเดล พรินซิเป้จนกว่าการแสดงจะสิ้นสุด แล้วเนี่ยเหรอการแสดง ฆ่ายกหมู่บ้านเลยเนี่ยมีรอดมีกี่คนเนี่ย เตือนความจำสำหรับเด็กเด็กไว้นะจำไว้นะอย่าเล่นข้างนอกตอนกลางคืนมันเป็นเวลาที่ปีศาจ ออก ปีศาจหมาออกล่าแล้วมันชอบจับเด็กชายและหญิงที่ไม่เชื่อฟังพ่อแม่กินเป็นอาหารแต่อยู่ในบ้านปลอดภัยดีกว่า ไม่น่าใช่น่าจะถึงไม่น่าจะถึงไอ้ โรคจิตนั่นแหละ พลเมืองชายแดนแท้อ๋ออันนี้อันเดิมข้อความเดิม อ่า จะไปไหน
Can't hurt anyone else now.
เดี๋ยวมีอะไรให้เก็บไหม มันอาจจะไม่เห็นรูปศิลปะนะเพราะว่า น่าจะแบบว่า มันน่าจะ โหดร้ายไปอะ รูปปั้นคนเป็นอะ
Chica, Lacoste is dead. You won't be seeing any more statues.
He's gone?
ตายแล้วเหรอ
See, Chica,
ใช่ชิก้า ตายมันตายแล้ว
he's gone.
ขอบใจมากเดนนี่
Gracias, Danny.
ฉันไม่ได้บอกแกแต่เลคอเต้คือสามีของฉันอ้าวภรรยาแล้วเนี่ย
You married that sick fuck?
แกแต่งงานกับสารเลวนั่นเหรอ
I thought his sculptures were beautiful.
คิดคิ้วรูปปั้นของเขามันสวยงามดี
Such striking images of pain.
อ้าว ไม่รูปปั้นแสดงความเจ็บปวดที่น่า ทึ่งฉันชอบดูเขา
I loved to watch him at work.
ทำงาน จนไป เห็นชื่อตัวเอง
Until I found my name on his list of victims.
ในรายชื่อเหยื่อของเขานั่นแหละอ้าวเฮ้ย
You're just as sick as he was.
แกพวก โรคจิตพอกับมันนั่นแหละ
Goodbye, Danny.
ลาก่อนแดนนี่
I loved watching you work too.
ฉันชอบดูแกทำงานเหมือนกันนะ เดี๋ยว ภรรยาไม่ต่างจากสามีเลย ยิงทิ้งก่อนรับเฟซได้ไหมเนี่ยเมื่อกี้ โอเคครับงั้นก็ขอ จบคลิปไว้แค่นี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวมาเจอกันไลฟ์เย็นนี้นะครับเพราะเมื่อวานไม่ได้ไลฟ์ ก็เลยแบบว่า พอดีไปทำแว่นมาใหม่ด้วยครับแว่นเก่ามันเป็นแว่นราคาถูก โอเคครับสวัสดีครับ